โรโค วิ นัส ตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ติกายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส ตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติกายุโก ภวะ ภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขังวะ ลัง ว่าตามนะที่เอามาถวายกฐินกัมมจิตโต
กัมมจิโต
กัมมจิตตัง
กัมมจิตัง
กัมมจิตติ
กัมมจิตติ
ปัญจมัง
ปัจจมัง
อกุศลัง
อกุสลัง
อาวาริทัง
อาราดิพัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
ผู้ขาตั้งหลาย
ทุกขะทั้งหลาย
มีบาปไว้ก็ด
มีบาปใดก็ด
ี คือหายไป
ี หายไป
ข้าพเจ้าตั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีเวรไว้ก็ดี
มีเวรไว้ก็ดี
ขอหือหายไป
ขอให้หายไป
ข้าพเจ้าตั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีกรรมก็ดี
มีกรรมก็ด
ขีอหือหายไป
ขอให้หายไป
ด้วยกฐินทานนี้
ด้วยกฐินทานนี
มารักษา
้ มารักษา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทุกผู้ทุกคนได้เถิ
ทุกผู้ทุกคนด้วยเทอญ
ด ไป เอาติดแอวมา นะ มันมีโลแกต แล้วก็ยา มารับยาแล้วก็ออกไปนี่แล้วก็ไปทำ
อันเดียวนะครับผมครับ เบื้องต้นเรียนเชิญ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเรียนเชิญพลเอกสุรินทร์ ที่